สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆไปบำรุงต้นพืชกันนะคะบำรุงกันแบบง่ายๆ ด้วยสิ่งที่เหลือใช้แล้วก็มีอยู่ในบ้านนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ และวัสดุที่เราจะนำไปบำรุงต้นพืชของเราในวันนี้ก็คือ น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆน้ำปลาร้าก็เหมือนน้ำหมักตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าในน้ำปลาร้ามีสารอาหารแร่ธาตุไอโอดีน แคลเซียม วิตามินมีหมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาใช้ปลาหมักนะคะ ใช้ปลาหมักให้ย่อยสลายแล้วถึงกลายเป็นน้ำปลาร้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ การบำรุงต้นพืชด้วยสูตรต่างๆนะคะ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เราสามารถนำมาบำรุงนะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็น ปุ๋ยหลักนะคะสำหรับตัวนี้เป็นแค่การบำรุงต้นพืชของเราด้วยวัสดุที่เราเหลือนะคะ เราจะทิ้งก็เสียดายเราสามารถนำไปบำรุงต้นพืชได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าผงชูรสพวกอะไรพวกนี้นะคะ เราสามารถนำมาบำรุงต้นพืชได้ตลอดนะคะ ถ้าทำให้ต้นพืชของเรางาม ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เราก็สามารถนำไปบำรุงเพื่อให้ต้นพืชเรางามนะคะ แต่ก็ไม่มีใครเจาะจงนะคะว่าจะบำรุงด้วยน้ำปลาร้าตลอดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวเสริมนะคะ ไม่ใช่อาหารหลักของต้นพืชนะคะ อาหารหลักของต้นพืชก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยต่างๆ น้ำหมัก จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ พวกนี้จะเป็นอาหารหลักตัวนี้หรือว่าสูตรพวกนี้นะคะ จะเป็นสูตรเสริมนะคะ เพราะว่าจะเป็นของที่เหลือนะคะ ส่วนมากเยแมวจะนำของที่เหลือที่เรากินแล้วกินไม่หมดนะคะ หมดอายุหรือว่าพร้อมที่จะทิ้งแล้ว เราจะทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะฉะนั้น เหลือแค่นี้เราจะทิ้งก็เสียดาย เราจะนำมาบำรุงต้นพืชกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าการที่จะนำไปบำรุงต้นพืช เราจะทำยังไงใช้ยังไงกับน้ำปลาร้าตัวนี้ค่ะ ไปค่ะ ค่ะ การนำน้ำปลาร้ามาบำรุงต้นพืช เราก็บำรุงกันแบบง่าย ๆนะคะ ในน้ำปลาร้ามีสารอาหารมากมายอยู่แล้ว แล้วก็มีไอโอดีนแคลเซียม วิตามินเกลือแร่มีหมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เพราะว่าทำมาจากปลาแล้วก็เพิ่มเกลือมีหมดค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เราแค่ใส่น้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ บอกซะก่อนนะคะว่าสูตรนี้เป็นแค่สูตรตัวเสริมหรือสูตรช่วยบำรุงต้นพืชเฉยๆ ไม่ใช่อาหารหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่า เราจะบำรุงด้วยน้ำปลาร้าตลอดหรือไม่ใช่ค่ะเป็นแค่เสริมส่วนที่เหลือนะคะส่วนมากจะเป็นของที่เหลือยายแมวเน้นนะคะส่วนมากจะเป็นของที่เหลือกินนะคะเราก็จะนำมาบำรุงต้นพืชกันค่ะ น้ำ10 ลิตรต่อน้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำปลาร้าของเรานะคะ ทำอะไรก็อร่อยนะคะตำส้มตำยิ่งแซ่บค่ะเพื่อนๆคนชอบพืชก็ชอบเหมือนกันนะคะค่ะแค่นี้ก็งามแล้วนะคะสำหรับพืชของเรานะคะแต่เราจะเสริมอีกอย่างนะคะยายแมวจะเสริมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังให้กับต้นพืชของเรานะคะเพื่อเพิ่มให้ต้นพืชของเรามีชีวิตชีวาและก็สดชื่นค่ะ เราจะเพิ่มเครื่องดื่มชูกำลังไป3ฝาค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะให้กับต้นพืชของเราใส่ไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็ขวดหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งนะคะได้ทุกยี่ห้อนะคะที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะไม่เน้นว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้ากันค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเป็นการบำรุงแบบง่ายๆนะคะให้กับต้นพืชของเรานะคะเป็นวัสดุหรือว่าสิ่งที่เหลือนะคะนำมาบำรุงต้นพืชค่ะค่ะแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปบำรุงต้นพืชด้วยการรดราดกันเลยค่ะ ค่ะพริกก็กำลังแตกใหม่ๆเลยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะที่เราได้ตัดแต่งไปเห็นไหมคะกำลังแตกเลยค่ะเราก็นำ สูตรพวกนี้นะคะมาบำรุงต้นพืชพวกนี้ได้นะคะเพื่อนๆที่อยู่ในกระถางที่อยู่ในพื้นดินเราสามารถลดราดได้หมดนะคะค่ะบำรุงแล้วก็ลดราดกันไปเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าพวกนี้ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอย่าไปทิ้งให้เสียของฟรีๆค่ะนำมาบำรุงต้นพืชของเราก็ได้นะคะ ลดลาดกันไปเลยนะคะลดลาดทั้งได้ในกระถางแล้วก็ลงพื้นดินนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะผักชีใบยาวผักชีใบเลื่อยก็ลดลาดกันไปเลยค่ะ ไม้ประดับไม้ด่างไม้บอนสีก็ลดได้นะคะ ค่ะไม้กินใบที่ลงดินพวกนี้นะคะเราก็ลดลาดกันไปเลยค่ะลดลาดได้หมดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีสิ่งที่จะนำมาใช้น้อยก็ลดแต่น้อยนะคะถ้าเรามีเยอะหรือว่าพืชผักเราเยอะเราก็สามารถนำมาบำรุงได้เยอะๆนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการบำรุง ต้นพืชต้นไม้ของเราด้วยน้ำปลาร้าและเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหรือเป็นสิ่งของที่เหลือนะคะจากวัสดุภายในบ้านของเรา เราก็นำมาบำรุงต้นพืชแบบนี้แบบง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ